ช่วงนี้เป็นไรวะ
เออ ช่วงนี้เครียดๆว่ะ
ลองดูช่วยได้นะเว้ย การเลือกเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ชีวิตอาจจะสนุกแค่แป๊บเดียว แต่ฝันทั้งหมดพังลงไป สุดท้ายเธอก็ปฏิเสธ เธอรักษาฝันไว้ได้และภูมิใจในตัวเอง เพราะอนาคตเรามันสำคัญกว่าแค่ความรัก